สวัสดีครับ กินกับนายตูนนะครับ ผมยังไม่ได้ไปไหนยังอยู่ที่ร้านตัวเองนะครับ วันนี้วันเสาร์ที่ สิบสอง มิถุนายนนะครับ ก็มาเปิดร้านครับนะมาเปิดร้านขายที่ตลาดน้ำวัดโตนดนะครับ ตำบลบางกลางอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีสวัสดีครับพี่จุ๋ม
สวัสดีค่ะ
ร้านก๋วยเตี๋ยวชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวว่าอะไร
กินกับนายตูน
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำกินกับนายตูนอันนี้เป็นเมนูพิเศษที่เราเพิ่มขึ้นมาอย่างที่บอกไว้นะเกริ่นๆไว้คราวที่แล้ว
ใช่
อันนี้คือหมูสับเกี๊ยวหมูสับ แล้วอันนี้ก็จะเป็นเกี๊ยวปลาสด เราใช้ปลาสดนะ เอามาสับๆเราไม่ได้ผสมแป้งนะเป็นปลาล้วนๆเลยนะไม่ผสมนะหมูนี่ก็ไม่ได้ผสมนะครับเป็นหมูสับ นะหมูล้วนๆเลยไม่ผสมแป้งครับตอนนี้ผมเอานี่ดีกว่า เกี๊ยวปลาเกี๊ยวปลาสดต้มยำ
เกี๊ยวปลาสดต้มยำ
จ้ะ เดี๋ยว ถ้วยละเท่าไหร่พี่จุ๋ม
สี่สิบบาท
สี่สิบบาทอันนี้คือสี่สิบบาท คุณมาคุณก็จะได้แบบนี้แหละ คุณจะสั่งเป็นเกี๊ยวปลาอ่าเขาเรียกว่าอะไรน้ำใสหรือต้มยำก็ได้แล้วแต่คุณเกี๊ยวหมูเราก็มีไว้บริการแล้วแต่คุณนะเป็นเมนูที่เพิ่มขึ้นมาแล้วก็บอกไว้ก่อนว่าเมนูเนื้อเรา
ไม่มีแล้ว
ไม่ได้ทำแล้วนะ
ไม่ทำแล้ว
ก็เขาเรียกว่าอะไรล่ะลูกค้าไม่ค่อยถามกันแล้วเพราะส่วนมากจะมาปลากันส่วนใหญ่เลยปลากับเป็ดนะ
ใช่ปลาเป็ด
อ่าอันนี้ก็คือสี่สิบบาท
สี่สิบบาทค่ะ
คุณมาคุณจะเจอแบบนี้คุณจะได้แบบนี้ตอนนี้ร้านเรากลับมาเปิดแล้วนะแล้วก็อะไรนะพี่จุ๋มขายทุกวัน
ขายทุกวัน
อ่าตอนนี้เรายังไม่มีวันหยุดเราจะขายทุกวันเลยอ่าตั้งแต่วันเสาร์เนี้ยไปเราจะขายทุกวันเลยไม่มีวันหยุดนะตอนนี้นะ
ยังไม่มีวันหยุด อืม
อ่าถ้าอยากกินอยากโดนก็ตามมาครับอ่ะพี่จุ๋มไปที่โต๊ะดีกว่าป่ะ
ใช่
อ่ะเรามาต่อกันที่โต๊ะนี่นี่นี่มืดไปไหมมืดไปหรือเปล่ามืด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 หรือเปล่า นี่ เป็นไงคุณนี่สี่สิบบาทน่ากินน่าโดนไหม อ่ะอยากกินอยากโดนก็นะตลาดน้ำวัดตโนดนะครับอ่า มาลองชิมกันดูได้ครับผม บ๊ายบาย แหมไม่ไปสักทีเดียวนะครับ ผมไม่ได้ไปสักทีเดียว อันนี้นี่ครับ อ่า คุณนัทนะครับ จากช่องปั่นไปแดกครับ อ่า นี่ชื่อชื่อช่องเขานะ ฝากติดตามด้วยครับ วันนี้เขาก็นะ มาถ่ายคลิปร้านผมครับ อ่า <laughs> อันนี้เราจะไม่พูดเสียงดังนะ ให้เขาได้อ่าคุยกันอะไรกันไปก่อนนะฮะ อ่า ช่องรายการคุณนัทเนี่ยคือคือเขาจะปั่นจักรยานของเขานะ ปั่นไปชิมตามซอกตามซอยต่างๆนะฮะ ก็คืออารมณ์คล้ายๆกับผมนั่นแหละ อ่า คล้ายๆกับช่องผมนั่นแหละ นะ อันนี้ก็คือขอบคุณคุณนัทมากนะฮะที่ที่มาถ่ายคลิปให้กับร้านผมนะ มารีวิว ก็ขอบคุณคุณนัทนะครับ ที่วันนี้มารีวิวร้านให้กับร้านก๋วยเตี๋ยวกินกับนายตูนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะฝากช่องคุณนัทด้วยอ่ากับช่องอะไรครับคุณนัท
ปั่นไปแดกไปครับ
อ่า ช่องคุณนัทคือช่องปั่นไปแดกไปนะฮะ ก็ไปติดตามกันได้ แล้วก็ขอขอบคุณคุณนัทอีกทีครับที่แวะมารีวิวให้ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ